안녕 สวัสดีทุกคนครับผมเกาหลี Everyday ครับผมคลิปนี้มาแบบไวๆนะมีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับงาน Waterbomb Bangkok 2023 ที่จัดขึ้นในวันสงกรานต์นี้นะ 13-14 เมษายนนะครับผมที่สนามกีฬาธันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองธานีนะครับผมก็ทาง YouTube Channel เกาหลี Everyday เนี่ยมีบัตรมาแจกเพื่อนๆนะทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันเลยนะครับโดยเพื่อนๆสามารถร่วมสนุกกันได้ง่ายๆนะครับผมเพียงกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผมว่าเพื่อนๆอยากไปเจอศิลปินคนไหนในงาน Waterbomb แห่งนี้นะครับผมจากนั้นคอมเมนต์มาให้อีกนิดนึงว่าเพื่อนๆอยู่ทีมไหนกันนะครับผมจะเป็นทีม Green หรือทีม Silver นะครับผมและก็ติดแฮชแท็กนะครับผม Waterbomb Bangkok 2023 นะครับตามด้านล่างนี้เลยเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Waterbomb แบบ One Day Pass นะครับปิดรับคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ประกาศรางวัลเนี่ยพร้อมกันในวันจันทร์ที่ 10 เมษายนเวลา 3 ทุ่มนะครับผมทาง YouTube Live แห่งนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะนอกจากใน YouTube นะครับผมก็ยังมีแจกใน Facebook Fanpage อีก 5 รางวัลเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปร่วมสนุกใน Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคขอให้ทุกๆคนโชคดีครับผมแล้วเจอกันในวันจันทร์หน้านะครับผมมาลุ้นไปด้วยกันกับการไลฟ์ประกาศรางวัลนะครับอันยอง